โมโมอิ โมโมอิสลบไป ในวันที่อลิสึคลุ้มคลั่งอย่างกะทันหัน โมโมอิอยู่ในสถานการณ์ที่อลหม่าน และนั่นก็เหตุผลด้วยการถูกลูกหลงและได้บาดเจ็บจนหมดสติไป ท่ามกลางสถานการณ์ที่คับขันและความวุ่นวายที่เกิดขึ้น คุณครูรีบพาโมโมอิมายังห้องพยาบาลของชาเล่ แต่เป็นเวลากว่า2 วันแล้ว ที่โมโมอิยังคงนอนนิ่งไม่ได้สติ ไหนจะหุ่นยนต์ปริศนาที่เริ่มทำงานอย่างกะทันหัน ในขณะที่อลิสึเริ่มมีอาการแปลกๆ ความโกลาหลนี้เกิดขึ้นภายในพริบตาเดียว โชคดีที่เนรุและสมาชิก C&C ปรากฏตัวเลยทำให้สถานการณ์สงบลง แต่ว่าอลิสึในตอนนั้นมันคืออะไรกันแน่ ถึงจะควบคุมสถานการณ์เอาไว้ได้แล้ว แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าทุกอย่างจะจบลงได้หลายๆเรื่องและเต็มไปด้วยปริศนาและคำตอบ ตามที่ฮาเระบอกมา อลิสึอาการผิดปกติแบบนั้นหลังจากแตะต้องหุ่นยนต์ประหลาด และมิโดริเล่าให้ฟังว่า ในตอนที่อลิสึดูเปลี่ยนไปและหุ่นยนต์ก็เริ่มเคลื่อนไหว เครื่องเล่นเกมของโมโมอิก็ทำงานขึ้นอย่างกะทันหัน เครื่องเล่นเกมของโมโมอิที่ได้มาจากพื้นที่รกร้าง ขอต้อนรับเข้าสู่ Division System กรุณากรอกความช่วยเหลือที่ต้องการ คุณคือ AL1S ใช่ไหม พื้นที่รกร้าง คอมพิวเตอร์ และดิวิชั่นซิสเต็ม อะไรที่ทำให้อลิสึเสียความควบคุมของตัวเองไปได้ หุ่นยนต์พวกนั้นมันคืออะไร และอลิสึทำไมถึงมีอาการแบบนั้น แล้วเครื่องเล่นเกมของโมโมอิที่ทำงานในตอนที่อาริสึคลุ้มคลั่งล่ะ ทุกอย่างมันเกี่ยวข้องกับไฟล์คีย์ที่เจอในพื้นที่รกร้างหรือเปล่า ถึงจะตรวจสอบเครื่องเล่นเกมของโมโมอิไปแล้วก็เถอะ แต่ตอนนี้เครื่องมันก็เปิดไม่ติด ราวกับว่าไม่เคยได้เปิดใช้งานมาก่อน หรือไม่ก็ราวกับว่าข้อมูลข้างในมันหายไปหมด คุณครูจมอยู่ในกับความคิดและปริศนาที่ทำให้กลืนไม่เข้าคายไม่ออก คุณครู อลิสึจังน่ะ คุณครู อลิสึล่ะ อลิสึคือว่ายังเก็บตัวเงียบไม่ยอมออกมาจากห้องเลยล่ะค่ะ งั้นเหรอ ฉันตะโกนเรียกข้ามประตูหลายครั้งแล้ว แต่ก็ในเวลาแบบนี้ควรทำไงดีคะ ไม่เป็นไรหรอก คุณครู ไม่เป็นไร จากนี้ให้ครูช่วยเอง อลิสึอยู่ข้างในใช่ไหม ขอครูเข้าไปหน่อยได้หรือเปล่า ครูคิดว่าเธออนุญาตแล้วกันนะ อลิสึ เป็นไงบ้าง เห็นว่าไม่ยอมกินข้าวเอาแต่ขังตัวเองอยู่ในห้อง ทุกคนเขาเป็นห่วงนะ คุณครู ทุกคนกำลังรออยู่เลยนะ อย่าขังตัวเองไว้คนเดียวเลย ไปเถอะ อลิสึทำแบบนั้นไม่ได้ ทำไมล่ะ โมมิต้องมาเจ็บเพราะอลิสึ ทั้งหมดนี้เป็นเพราะอลิสึเองค่ะ แต่อลิสึไม่รู้อะไรเลย ว่าทำไมถึงเป็นแบบนั้น ในตอนนั้นมันมีอะไรบางอย่าง ราวกับว่าอลิสึข้อมูลที่บันทึกไว้อยู่ในตัว แต่เป็นข้อมูลที่อลิสึไม่รู้จัก อลิสึไม่มีความทรงจำเกี่ยวกับที่แห่งนี้เลย แต่ว่ามันเหมือนมีข้อมูลที่บันทึกไว้เก็บอยู่ที่ไหนสักแห่งและความทรงจำ ร่างกายของอลิสึตอบสนองอยู่ค่ะ เหมือนกำลังเล่นเกมกับแมปที่ไม่คุ้นเคย โดยไม่มีโหมดฝึกสอนอะไรเลย ร่างกายของอลิสึตอบสนอง ร่างกายของอลิสึเคลื่อนไหว แต่จำไม่ได้เลยว่าตอนนั้นทำอะไรลงไป และทำไปเพราะอะไร แต่ที่แน่ๆคืออลิสึ อลิสึ อลิสึทำให้โมโมอิต้องบาดเจ็บ เดี๋ยวก่อนอลิสึใจเย็นๆ คุณครูคะ อลิสึควรต้องทำไงดี ถูกต้อง เธอทำให้ผู้คนบาดเจ็บนี่คือความจริงที่ปฏิเสธไม่ได้ ใคร คุณครู ประธาน ในที่สุดเรื่องที่ฉันกังวลก็เกิดขึ้นแล้วสินะ เธอคือ คุณครูจากชาเล่คนนั้นสินะ น่าเสียใจอย่างสุดซึ้งเลยจริงๆนะคะ ที่ได้พบครั้งแรกของเราเป็นแบบนี้ ฉันขอแนะนำตัวอีกครั้ง ฉันชื่อ ซึคัตสึกิ ริโอ ดิฉันมาหาคุณแบบนี้ก็เพื่อที่จะ บอกความจริงให้คุณรู้เกี่ยวกับ ให้คุณและเด็กๆที่อยู่ตรงนั้นฟัง